ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แมทธิวเปิดใจหลังไล่น้ำรพีภัทรลงเวทีมวยโทรไปหาแล้วแต่ไม่รับสาย มีดราม่าขึ้นมาอีกจนได้สำหรับรายการ เทน ไฟท์ เทน ที่รอบนี้มีดราม่ากับทางแมทธิวดีนโค้ชของทีมสีขาว ที่มีการใช้คำพูดไล่น้ำรพีภัทรลงจากเวทีหลังจากที่น้ำรพีภัทรกำลังขึ้นมาให้กำลังใจฝั่งคุณเต้จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์โดยล่าสุดทางด้านแมทธิวดีนได้มีการออกมาเปิดใจถึงเรื่องดราม่าดังกล่าวพร้อมกับภรรยาสาวโดยเผยว่าเป็นเรื่องปกติมากเป็นการพูดคุยกันแบบผู้ชายและตนก็สนิทกับทางน้ำรพีภัทรวอนอย่าไปโลกสวยมากเชื่อว่าน้ำไม่ได้คิดอะไรแล้วยังบอกอีกว่าตนเป็นโค้ชมีหน้าที่ทำให้ทุกอย่างบนเวทีออกมาดีที่สุดอยากให้นักมวยมีสมาธิแล้วยังเผยอีกว่ามีการโทรไปหาทางด้านน้ำรพีภัทรแต่ทางนั้นไม่รับสายเหมือนเขาไม่ว่างคงเลี้ยงไก่เลี้ยงควายอยู่ที่บ้านแต่จริงๆคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากเขาเองก็ออกมาพูดเองว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว